สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มาอยู่แถวสี่แยกบางนา ก็จะขออนุญาตจูงมืออันสูงเกียรติของท่าน มาสัมผัสกับว่าที่ศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่ให้โลกจำแบงค็อก มอลล์ ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม ตั้งอยู่บนถนนเทพรัตน์หรือว่าบางนาตราด ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 0 ถึง 1 ตรงข้ามศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค บริหารงานโดยกลุ่มเดอะมอลล์ ได้มีการก่อสร้างประมาณปลายปี 2561 ตามแผนก็จะเปิดให้บริการบางส่วนนะครับในปี 2566 แต่ก็ติดปัญหามากมายทั้งขาดแคลนแรงงานแล้วก็สถานการณ์ไข้หวัดโควิด -19 อีกทั้งยังดึงแรงงานนะครับ เพื่อไปเร่งก่อสร้างเอ็มสเฟียร์ซึ่งอยู่บริเวณแถวย่านพร้อมพงษ์เพื่อให้เสร็จตามแผนสำหรับ Bangkok Mall เมื่อโครงการเปิดให้บริการนะครับ จะมีศูนย์การค้าและสนามกีฬาในร่มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และศูนย์การค้าก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีพื้นที่ทั้งโครงการนะครับทั้งหมด 100 ไร่ มูลค่าการลงทุนรวมอยู่ที่ 50,000 ล้านบาท ฝั่งด้านซ้ายที่ติดกับถนนสุขุมวิทก็จะเป็นกลุ่มค้าปลีกออฟฟิศตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นศูนย์การค้า ตอนนี้ก็กำลังทำในส่วนชั้นใต้ดินอยู่ แล้วก็ขวาสุดก็เป็นที่จอดรถอารีนาก็นับว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดของเดอะมอลล์กรุ๊ปภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วย ศูนย์การค้า มีคอนโดมิเนียม อาคารที่พักอาศัยให้เช่า หรือสวีทอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ยังมีอาคารสำนักงานให้เช่าด้วยสำหรับการจัดสรรพื้นที่ก็แบ่งเป็นห้างสรรพสินค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็มีโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ 15 โรง ประกอบไปด้วยโรงภาพยนตร์มาตรฐาน 14 โรง และโรงภาพยนตร์ระบบ IMAX อีก 1 โรง มีบางกอกอารีนา ฮอลล์แสดงคอนเสิร์ตและกิจกรรมบันเทิง จุคนได้ถึง 16,000 ที่นั่ง ก็จะมีสวนสนุกนะครับแล้วก็มีสวนน้ำ รวมทั้งอาคารจอดรถรับรถได้สูงสุด 8,000 คัน มีอาคารชุดเพื่อการพักอาศัยสำนักงานและโรงแรม ก็ได้มีข่าวนะครับว่าจะย้ายสถานีขนส่งโดยสารสายตะวันออกหรือว่าเอกมัย มายังศูนย์การค้าแบงค็อก มอลล์ ก็คือว่า ขนส่งเอกมัยเนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ที่บางนานะครับ ทางแบงค็อก มอลล์เขาก็เลยเสนอว่าถ้าเกิดย้ายมาอยู่ที่ของเขาเนี่ย ให้ไปทำเป็นสถานีขนส่งโดยให้มาตั้งได้ฟรีๆเลย แลกกับการมีร้านค้ารอบๆขนส่งแล้วก็พวกโฆษณาต่างๆแต่ก็ต้องชะลอแผนนะครับเนื่องมาจากทางครม.ไม่อนุมัติในหลักการ ก็อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับว่าจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าเพราะว่าทางขนส่งเอกมัย ท่านที่พอทราบนะครับก็ยังหาที่ไม่ได้นะ แล้วก็ทางสถานีเอกมัยเก่านะครับก็มีแผนที่จะนำที่ดิน ที่มีขนาดประมาณ7ไร่ ไปพัฒนาเชิงพาณิชย์ ก็จะดึงเอกชนร่วมลงทุนพัฒนาคอมเพล็กซ์สร้างรายได้ระยะยาวเพื่อพัฒนาเชิงพาณิชย์ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ใช้เป็นพื้นที่จัดระเบียบรถตู้โดยสารข้ามจังหวัด ตรงนี้ก็เป็นโครงสร้างอาคารจอดรถ ลึกเข้าไปด้านในนะครับก็จะมีสวนสนุกนะเป็นสวนน้ำ โครงสร้างก็สูงขึ้นมากนะครับตอนนี้ ก็พามาดูความคืบหน้าการก่อสร้าง ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่สุด ใหญ่ให้โลกจำแบงค็อก มอลล์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ